Modify รถ
สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ
แต่ง
นี่ตะตุงจะเอารถผมมาทำอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยเหรอฮะ
เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างนี้แหละใช่เชื่อมโครงอย่างนี้เลย
ฮะ ไหน
ออกมาลักษณะจะเป็นอย่างนี้
ไหน
นี่นี่เป็นสูงๆอย่างนี้แหละ
เอาเป็นจังซี่เหรอ
เออแต่อันนี้อันนี้ไม่ต้องไปดู
อันนั้นเอามาแก้
อันนี้มาแก้ไม่สวย
ไม่รถรถผมจะอยู่ในสภาพแบบนี้ไหมเนี่ยลูกพี่
ไม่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 
ไม่มันต้องสวยกว่านี้ให้ดูรูปแล้ว
ไหน ใช่ไหม ไหนไหนขอเบิ่งรูปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่าง
อ่าไหน
ไปดูให้ อันนี้เขามาแก้
นี่ครับ ผม <laughs> ผมเอาลูกหลักของผมมาทำ มาทำ <laughs> ยังร้องไห้ <laughs> ไหนพี่ขอดูรูปหน่อยครับ
สิบวัน
ฮะ
ประมาณ
สิบวัน
ประมาณสิบวัน
ประมาณ
สิบวันวะ
เพราะทำทำไม่เยอะพี่
ใช่ครับ พี่พี่อยู่ร้านทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวันเหรอครับอ๋อ
เดี๋ยวแซมแวะมาเลยมาดูความเคลื่อนไหวของตัวเนี้ย
ไหนผมขอดูรูปหน่อยจะออกมาในสภาพแบบไหนหนึ่งสองห้าใช่ไหมเนี่ยแบบนี้
ตัวนั้น ใช่ครับ
โอ้ไหนไหนไหนขอดูชัดๆอ๋อแบบนี้เลยเออ
ประมาณนี้
ประมาณนี้อ่ะ
อันนี้งบเขาสูงครับ แต่อันนี้ทำก็คือทำตามงบตามที่คุยกัน
ครับ
อันนี้งบประมาณเท่าไหร่ครับถ้า
อันนี้แพงเกือบแสน
อันนี้เกือบแสนเหรอ <laughs> โอ้จะได้ทรงประมาณนั้นนี่แหละพี่
ใช่ครับประมาณในลูก
แค่เนี้ย
ประมาณในรูป
อ๋อ
นะเขาเข้าโค้งจะเป็นลักษณะ
แต่ถ้าตามโครงเสร็จมันก็จะมาเป็นประมาณนี้
ไหนอันนี้ดามโครงเหรอ
เนี่ยดาว
ใช่
อ๋ออ๋อนี่ดามโครงด้วย
เขาถอดมาเป็นอย่างนี้เลยบอกถอดมาเป็นแบบนี้เลย
ต้องถอดอย่างนี้ครับ ไม่ถอดอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อต้องรื้อออกหมดเลย
ใช่ครับสำคัญ
อื้อหือ
ปุ๊บมันจะเป็นลักษณะนั้น แต่อันนั้นเขาเอามาซ่อม
อันนั้นเขาเอามาซ่อม
มาแก้
บนลูกค้าเอามาซ่อม
อ๋อ
เขาจะถอดมาลักษณะนี้
อ๋อ
แบบนี้เนาะ
นี่นี่นี่อันนี้
ไม่เป็นไร
อันนี้คือเสร็จแล้ว
อันนี้ อันนี้พ่นสี
อันนี้โซนิก
อันนี้ของโซนิกป่ะ
อันนี้โซนิกเอามาทำ
มันของไอ้คันนั้นก็จะมีโค้งมาอย่างนี้อ๋อ
ใช่ครับแบบนี้แบบเดียวกัน แบบนี้ อันนี้อะโครงร้อยยี่ห้า
อืมอันนี้โค้งร้อย
อ๋อ
อันนี้โครงร้อยยี่ห้า
ยี่สิบห้า เออเนี่ยทางน้ำมันอยู่นี่แล้วมันจะ ไอ้ตัวนั้นก็เอาไว้เหมือนเดิม
อันไหน
ไอ้ที่จับตูดมันน่ะ ใช่ไหม
แล้วแต่ครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เออเออใส่ตัวนั้นเหมือนเดิม เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนแค่โช้คหน้า swing arm
ฮะ เปลี่ยน arm ด้วยเหรอ
แล้วก็
ใช่ไหมครับ
เปลี่ยน arm หลังอะเนาะเพราะว่า
เปลี่ยน arm
อ๋อ
ล้อมันใหญ่
อ๋อ ต้องเปลี่ยน arm หลังด้วยเนาะ
เออ
ยกหน้าก็จะประมาณเนี้ย
แล้วก็โช้คนั่นแหละโช้คจะเป็นแบบนั้น
อ๋อต้องเปลี่ยนโช้คหน้าด้วย
เออ
ไหน
แล้วก็บังโคลนด้วย
นี่อาร์มใหม่
อันนี้อาร์มเพราะว่าอันนี้แต่อันนี้ราคาสูงหน่อย
อ่านี่
อันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้ลูกค้าซื้อมา อันนี้ลูกค้าซื้อมาพันกว่าบาทเกือบสองพันบางคนก็อันนี้
อ๋อ อันนี้เป็นโช้คของอะไรโซนิกนี่
VR
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เปลี่ยนโช้คใหม่ด้วย
กำลังกำลังโมอยู่ คิดคิดคิดทั่ว
modify
ร้านนี้พี่เปิดมานานยังเนี่ย
โอ้นานแล้ว
นานแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เริ่มทำอันไหนพี่เนี่ย
ก็เริ่มรื้อไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรออืม
ใช่ก็ดูไปใช่ไหม
แล้วปีใหม่พี่หยุดไหม
ไม่หยุดหรอก
ไม่หยุดเหรอ
ไม่ได้กินเหล้า
อ๋อ
หยุดไปทำไมไม่รู้
ทำงานอย่างเดียวเลย
มีสว่านอะไรไหม
เอาไว้เจาะรู
นี่ครับ จะเอามา modify ใหม่ครับ ไปลงนา <laughs> จะออกมาในสภาพแบบไหนเนี่ย เอ้า ไปไหน โอ้ย จะออกมาในสภาพแบบไหนทุกคน ผมยังทำใจไม่ได้เลยครับ
งบอ่ารวม
แต่ตุงอยากทำครับแต่ตุงอยากทำผมเอ่อทำใจไม่ได้ จะร้องไห้อู้
สีถ้าเอาสีตามที่ผมมีอ่ะ
ก็ไม่ต้องไปกุดฉาดเท่าไหร่เอาแบบ
ผมทำให้ได้
ฮะ
ถ้าเอาสีตามที่ผมมีอ่ะผมทำให้ได้
อันนั้น
สีอะไรครับ
เออนั่นแหละ ตามที่ช่างมีเนี่ย
ก็
ไม่ไม่จะทำสีอะไร
มีสีแดง
สีแดงแหละ
สีบอล
ทำเฮสีอะไร
ไม่มันเป็นโครงมัน
ดำ
อ๋อเฮ
เฉยๆไม่ได้ทำสีนี้
ทำสีโครง
อ๋อ ถามถามเฉยๆก็ถามเฉย
แต่ไม่ได้
แล้วก็
ไม่ได้ทำสีรถ
แล้วก็สี
ๆอืม
แล้วก็สีเขียว
อ๋อ
ทำเหมือนสีแดงนั่นแหละ
ทำโครงมันนะ
เออทำสีโครงเนี่ย สีแบบนี้นะแค่แค่นั้นเลย
อ๋อ
ตรงนั้นเขาก็ปกติเหมือนเดิมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเขาไม่ได้ทำอะไร
อ้าวก็ยังไม่ได้ระบายอหย่างเลย
จะทำสีอะไรรถ
แต่ถ้าเอาสติกเกอร์แบบนี้ก็พันหนึ่ง
อ๋อ
อ๋ออ๋ออันนี้เดี๋ยวให้ให้เขาแต่งเอาเอง
มันจะ มันจะเป็นชื่อเราเลย
ครับ
อืม
เดี๋ยวเขาไปตัดใส่
ก็แล้วแต่เราจะเอา
อืม
อันนี้ก็นี่แหละ ผมใช้ใช้ชื่อนี้ประจำ
อ๋อ
ผมจะใช้ชื่อนี้
อันนี้ช่างก็ติดโปรโมทไปเลย เดี๋ยวผมโปรโมทให้เนี่ย
ติดไปเลยพี่ไม่ต้องอะไรหรอก เนี่ย ติดชื่อพี่ไปเลย
ไอ้ตัว
อันนั้นก็เป็น
ตัวเนี้ยตัวนี้ไม่ต้องเอาเฉพาะ
สติ๊กเกอร์เดิมอ่ะ
เอาเฉพาะของเนี่ยของร้านเนี่ย
ไม่ถ้าว่าถ้าจะเอาสติกเกอร์ด้วยนะครับ ชื่อพวกเนี้ยแล้วแต่เราจะใส่เบอร์ชื่อ หรือ
อ๋อ
ถ้ามีพวก YouTube เราจะใส่ไอ้แบบช่องทางติดต่ออะไรเงี้ยของเรา ชื่อเราแล้วแต่เราจะใส่ไปเลย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยว YouTube เขาจะมาจัดการเองเนี่ย
แต่ผมสั่งกับ
แต่ว่าถ้าถ้าช่างจะติดอันนี้โปรโมทก็ได้
แต่ผมสั่งกับเจ้านี้มันต้องรอคิวเขาคิวเขายาว
อะไรอ่ะอ๋อมันเป็นติ๊กเกอร์พี่เลยนะ
อ๋อไม่เป็นไร ไม่ต้องติดก็ได้ เดี๋ยวผมจะ
ไม่เป็นไรพี่
อ่าโปรโมทให้
ติ๊กเกอร์เดิมก็ได้พี่
ผมทำทำช่อง YouTube อยู่
เดี๋ยวค่อย ทำเรื่อย
รอกายล่างได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโปรโมทร้านให้
รอกายล่างได้เลย
ๆอืม พี่ชื่ออะไรนะ
ไม่ครับ
ช่างใหม่
ช่างใหม่ อยู่สายตรีสอง
อืมไอตีสอง
ข้างๆโรงเรียนเหรอนี่โรงเรียนเหรอ
ใช่
ใช่ครับ โรงเรียนเดี๋ยวผมจะมาชมครับว่าจะอยู่ในสภาพแบบไหน รถผมครับแกจะเริ่มทำพรุ่งนี้ พี่ทำเครื่องเลยบอก
รับครับ
เอารับทำเครื่องเลยนะ
ครับ
เอ้ยยังไม่ได้ทำเครื่องมันยังดีอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าจะขี่เล่น
ขี่เล่นแหละเราไม่ได้
ไม่แนะนำให้ติดชักหรอก
ฮะ
ติดชักมันไม่ถ้าจะขี่แบบ เข้าป่าเข้าอะไรแบบไปทริปไปอะไรเงี้ย ไม่ไม่แนะนำหรอกไม่ทน
เออเนี่ยแหละเอาแบบนี้แหละ
อันนี้อันนี้เครื่องผม
ไหน
หกจะห้า
เออ
งานเดียว
พัง
ผ่านมันวิ่งตามรถเดิมอ่ะ
อ๋อ
กับพวกรถสูตรมันโอ้โหของเรามันติดชัก
ใช่ไหม
นี่ใช่
แล้วเขาไม่พักไม่อะไรเงี้ยมัน
อ๋อ
ของเรามันเครื่องมันร้อน
นี่มัน เห็นนี่แหละอืมมันเป็น
ถ้าทำทำห้าเจ็ดไม่ชักเนี่ย
อ๋อ
วิ่งดีกว่ามันกว่า
เบื่ออะไรธนาคาร
กรุงเทพอะ
อืม
ราคานี้จบเลยใช่ไหมพี่ เท่าไหร่หมื่นห้าป่ะ
ไม่เกินหมื่นเจ็ด
ไม่
ก็ตามที่คุยกันไว้ตามอะไรที่คุยกันไว้
เออ ได้แค่ได้ทรงเลยใช่ไหม
ก็ได้ทรงได้ มันก็ได้หลายอย่างอยู่
เออ
แต่ในงบประมาณนี้ ก็ในงบตามที่คุยกันไว้แต่ถ้าจะเอาให้เหมือนเขาเลยก็อู้มัน
ครับ มันเยอะเนาะ
เยอะเยอะ
เออ
แทบจะซื้อรถสูตรได้คันหนึ่งอะซื้อมือสองได้เลยรถสูตรอะ
ใช่ไหม
เลขวะหกสี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้าสองสามสองนฤมลไปนั่นแหละ
โอ้รถเต็มบ้านเลยอืม
ใช่แล้วนะโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะไปเซฟแถวๆนี้แหละ
อันนี้ก็รถไอ้บาสเลยเนี่ยไอ้บาสเมื่อกี้อะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อันนี้นะ
ใช่
อ่า
โดนคันหลังว่าน
รถใครนะ
รถไอ้เพื่อนเขาใช่ไหม
อืมเป็นรุ่นพี่ผมใช่ใช่อันนี้ก็หนึ่งสองห้านะ
อ๋อ
อ่ะเรารถเข้ามา
มา
อันนี้เขาเอามาทำเครื่องใหม่
ใช่ไหม
เขาทำเขาทำจัดสภาพอะไรมาหมดแล้ว
อืม
เอามาทำเครื่อง แขนข้อขาดเอามาทำเครื่องใหม่ แล้วก็
อ๋อ
ให้เปลี่ยนพักเท้าใหม่
ช่าง
จัดจัดใหม่
ถ้ามันดังไง ตรงเนี้ยคล่องเร่งคล่องเร่งช่างจัดให้มันแน่นหน่อยดิ
มันต้องขึ้นใหม่หมดอยู่แล้วครับ
เออ นั่นแหละ ไม่ มันเวลามันขึ้นไปมันดังอ่ะ มัน
มันต้องขึ้นใหม่ต่อมันจะมันจะเป็นเป็นแฮนด์แบบนี้เลย
น็อตไอ้ เออนั่นแหละเนี่ยมันหลวมมันอะไรหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
มันต้องอย่างนี้
เนี่ยเหรออ๋อ ต้องเป็นแบบนี้
ใช่
เนี่ยเนี่ยมันมันอย่างเงี้ยให้เอาให้มันแน่นอ่ะ
มันแน่นอยู่แล้วครับ
เออ
อันนี้รถตัวเองถอดท้ายอะไรหมดแล้ว
จะ มันจะเป็นแบบนี้ จะเชื่อมแฮนด์ต่อมา
อืม
ใช่มันต้องต่อ
ไอ อืม
มันต้องต่อออกมา
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นแฮนด์เดิมอ่ะ
มัน มันสั้นใช่ไหม
ช่วงมันสั้น แล้วเวลาเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวยาก
อืม
อ๋อ
มันต้องต่อให้มันยาวๆ
อ๋อ
มันทรงสูตรไปเลย
เรียบร้อยไปแซมเอาไปเก็บไป
ฮะอ่า
เดี๋ยวพวกนี้ช่างต้องคืนให้ผมใช่ไหม
ใช่ครับ อะไรเดิมคืนหมด
เออ
ใช่ครับ
อะไรเดิมคืนหมด อันนี้เปลี่ยนไหมเนี่ย
เปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนเป็นของเดิมก็ได้พี่
มันดูอะมันใส่อะไรมาไม่รู้โอ้ดูอ่ะใครจะกำได้อย่างเงี้ย
งักแงกงักแงก อืม
ใครจะกำได้อย่างเงี้ยอ่ะโอเค ตามนี้แหละเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไป เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
อย่างชุดล้ออ่ะไม่เปลี่ยนก็ได้นะเนี่ย มันมันไม่ได้เครื่อง
ฮะ
ไหน
ไหน
ชุดล้อ
ชุดล้อมันใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้
ไอ้ล้อนี่นะ
ใช่
แล้วก็ลดต้นทุนมาอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
เอออันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน
อืม
สองข้าง ก็ลดต้นทุนมาอีก
ใช่
โอเค ก็
ลดได้อีกหลายบาทเลยแหละ
เออเอา
เปลี่ยนแต่ท่อแทน
ท่อเออท่อมันเอามาท่อ เครื่องมันไม่เป็นไรหรอกผมไม่ได้ขึ้นสวิตช์สวาร์ทขึ้น
แต่ถ้าจะให้ขี่มันล่ะคัดมือมันกว่า
คัดมือเป็นยังไงอีก
คัดมือขี่มันกว่า
ทำอะไร แล้ว
ก็
ทำยังไงอะคัดมืออะ
มันต้องเปลี่ยนฝาคาครับ
อ่าตัวไหนเปลี่ยนยังไงคัดมือ อันนี้มันเท่าไหร่
นี่คาดมือ
อันนี้มันเท่าไหร่
อ๋อ
อย่างเวลาเราขึ้น แบบหินขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
จะมาเอาขาแต่แต่แต่ไม่มีขายั้งรถมันลำบาก
อ่า อ่าไม่ไม่ไอ้ไอ้นี้มันเท่าไหร่ถ้าเปลี่ยนตัวนี้
สู้ ค่าเบิกแท้ มันก็พันกว่า
อ๋อ
เกือบสองพัน
โอเคเดี๋ยว
เฉพาะชุดแบบนี้นะ
อ่า
แต่ถ้าใช้ของเทียมมันก็ไม่กี่บาทหรอก
แล้วแล้วมันทนแล้วล่ะของเทียมอ่ะ
มันก็มี ทนมันไม่ทนเลย
เออ
นอกจากเราหาของดีๆหน่อย
ครับ
คัดมือ
โอเคเดี๋ยวทำตัวนี้เสร็จก่อน
อ่ะเดี๋ยวเรื่องนั้น
อ่ะก็ลองเอาลองไปขี่ดูก่อน แต่หลายหลายคนละ
อ่ะเข็นเข้ามา
เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากเท้าเป็นมืออะ
อืม
นี่นี่นี่คันมือจะเป็นแบบคันนี้เนี่ย
ใช่พี่อ่ะเดี๋ยวรอชมกันเลยครับ
เป็นแบบคันนี้คันมือ
ว่าจะออกมาแบบไหน
ไหนอ๋อตัวนี้นะ แต่ก่อนมันไม่มีคลัตช์นี่
ใช่รถเดิมๆมาจะไม่มีขา
แล้วเกียร์มันก็ลงหมดเลยใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนเกียร์เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่แค่คลัตช์เฉย
ผิดแค่จากเท้าเป็นมือ ยังเราไต่ขึ้นเนินขึ้นอะไรเงี้ย มัน
ๆอ๋อมัน
เราไม่ต้องใช้ขาเหยียบ
อืม
เรือไอ้
อืม
ขาช่วย
อันนั้นไว้ก่อนไม่ ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไปใส่เขา ลงไปทุ่งนา
ทำเลย
ทำวิธีมันกว่า
ทำให้มันสุดๆเลย
อ่ะช่างเดี๋ยวกลับก่อนแล้วครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ.